ตีห้าสี่สิบเจ็ดนาทีคุณผู้ชมช่วงหน้า มีผู้ชายคนหนึ่งโมโหอะไรไม่รู้
ครับ
เนี่ยกระโดดถีบผู้หญิงคนนี้ในร้านขายข้าวแกงฮะ
โอ้
โอ้
มาชิงทรัพย์มาทวงหนี้มาขอเงินหรือมาอะไรช่วงหน้าเดี๋ยวมาเฉลยครับ
โตโยต้าสร้างโอกาสด้านศิลปะแก่เยาวชนไทย จัดโครงการประกวดวาดภาพระบายสีโตโยต้ารถยนต์ในฝัน สอดแทรกแนวคิดรถรักโลก มีนายสุภกรรัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และนายสมใจวิเศษทักษิณผู้ช่วยปลัดกระทรวงศึกษาธิการร่วมแถลงข่าว ทั้งนี้เพื่อพัฒนาความสามารถของเยาวชนไทย ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ผู้ชนะเลิศจะได้รับโอกาสส่งผลงานเข้าร่วมประกวดที่ประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย สมัครได้ตั้งแต่วันที่ เก้าถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก